ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนการลุ้นโชคกับ Eager of Know หนึ่ง กดไลค์เพจ สอง กดติดตาม สาม กดชมวิดีโอ กดติดตามหรือ Subscribe Channel Eager of Know ใน YouTube หรือจะเป็น Car of Know Look Good Home of Know ซึ่ง Channel ดังต่อไปนี้จะมีคลิปใหม่มาให้คุณชมได้ทุกวันครับ เลือกวิดีโอที่คุณชอบแล้วกดแชร์ไปที่ Facebook ใส่ แฮชแท็ก อี โอ เค แจกทอง ตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วโพสต์ไปที่หน้าวอลของคุณ แล้วเข้าเพจ Eager of Know กดส่งข้อความ ส่งรูปแคปหน้าจอของโพสต์ที่คุณแชร์ เข้ามาในกล่องข้อความของเพจ Eager of Know ก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาของทุกวันศุกร์ ยิ่งแชร์มาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก แล้วมาลุ้นทองกันในไลฟ์สดของ Eager of Know ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครับ
ขุนแผนชมตลาด หลวงปู่ชื่น วัดตาอี ขุนแผนชมตลาดสร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลวงปู่เสกให้อย่างดีแรงและสุดเข้มขัง ขณะที่ท่านปลุกเสกต้นไม้ข้างกุฏิถึงกับหักล้มลงมาอย่างน่าอัศจรรย์ ที่ลูกศิษย์ลูกหาและคนแถวนั้นยืนยันได้ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพราะพลังจิตหลวงปู่แรงจริงหลังปลุกเสกท่านบอกว่าขุนแผนรุ่นนี้เด่นทางมหานิยม เข้าสังคมเด่นเป็นสง่ากว่าใคร เหมาะสำหรับศิลปินนักร้องนักแสดงนักการขาย อาชีพที่ต้องเจรจาพบปะผู้คุยกับผู้คน พ่อค้าแม่ขาย บุรุษสตรีที่ต้องการโดดเด่นในสังคม ขุนแผนชมตลาดนี้ มีผู้นำไปใช้แล้วดีมากทางด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ไปที่ไหนโดดเด่นเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ที่ได้พบเห็น เช่นดังคำที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ว่า ยังดีทางด้านโชคลาภค้าขายทำมาหากินคล่องดีด้วย สุดยอดของดีที่ควรมีไว้บูชาครับ ประสบการณ์จากผู้ใช้ ประสบการณ์อย่างแรกคือขุนแผนชมตลาดก่อนเลยครับเกี่ยวกับขุนแผนชมตลาดนี้มีหลายเรื่องครับ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมมาหาพี่จอน ตอนเกือบบ่ายๆแล้ว ที่พาต้าครับ พอขึ้นมาที่ร้าน พี่จอ แกยังไม่มาครับผมเลยตัดสินใจฆ่าเวลาโดยไปหาอะไรกินข้างนอกห้างครับวันนั้นผมมากับครอบครัวด้วยผมสั่งข้าวมันไก่ทอดมาหนึ่งจานข้าวมันไก่ธรรมดาหนึ่งจานส้มตำปลาร้าหนึ่งจานข้าวเหนียวสามห่ออกไก่ย่างหนึ่งอกน่องไก่ย่างหนึ่งน่องน้ำตกหมูหนึ่งจานบะหมี่หมูแดงใส่เกี๊ยวน้ำหนึ่งถ้วยน้ำชามะนาวเย็นหนึ่งแก้วน้ำแข็งเปล่าสองแก้วน้ำเปล่าหนึ่งขวดโดยรายการอาหารทั้งหมดผมทานกับคุณพ่อและคุณแม่ครับ โดยตอนเก็บเงินเจ้าของร้านบอกราคาเจ็ดสิบสองบาทผมก็จ่ายไปแต่ในใจคิดว่าสงสัยเจ้าของร้านตาลายคิดตังผิดหรือเปล่าวะในเมื่อเขามาดูที่โต๊ะและคิดตังเองก็ช่างเขาเถอะในใจผมคิดว่ามันถูกจังแต่พอไปทานวันหลังโดยไม่พกขุนแผนไปเขาคิดราคาร้อยกว่าบาทเลยครับ อีกเรื่องคือเกี่ยวกับการขึ้นรถเมล์ของผมครับผมสังเกตว่าตั้งแต่พกขุนแผนชมตลาดเนี่ยกระเป๋ารถมันลืมเก็บเงินค่าโดยสารผมประจำเลยครั้งแรกผมก็นึกว่าเขาคงลืมแต่พอระยะหลังๆขึ้นคันไหนส่วนมากก็เดินผ่านผมไปเลยแต่ผมไม่ชอบเอาเปรียบใครก็เลยสะกิดกระเป๋ารถให้เขามาเก็บตังค์และจริงๆยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับขุนแผนชมตลาดอีกหลายเรื่องเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแต่ผมจำไม่ค่อยได้ครับเลยขอเล่าแต่เรื่องที่พอจำได้และคิดว่าเป็นผลจากขุนแผนก่อน ปักกินะกะพระขุนแผนชมตลาดและพระนาคเกี้ยว หนึ่งทั้งสองพิมพ์ต่างมีผงแป้งผัดหน้าผสมเป็นมวลสารเหมือนกันจึงสามารถอาราธนาวนรอบใบหน้าได้เหมือนกันหนึ่งแต่ให้ผลไม่เหมือนกันหนึ่งกล่าวคือพระขุนแผนชมตลาดจะทำให้เราโดดเด่นเป็นที่สะดุดตาในฝูงชนในขณะที่พระนาคเกลี้ยวทำให้เราเกิดความสง่างามจากความสุขร่มเย็น หนึ่งพอจะเปรียบเทียบได้ว่าถ้าพระนาคเกี้ยวทำให้เราโดดเด่นเหมือนจันทร์ทรงกรดคนมองเห็นก็เพลินใจอยากมองนานๆแต่บางทีก็ไม่ได้มองขนาดที่พระขุนแผนชมตลาดเหมือนทำให้เราอยู่ท่ามกลาง สปอตไลท์บนเวทีที่ทุกคนต้องมองดีกันคนละแบบ หนึ่งกล่าวถึงบรรยากาศโดยรอบขุนแผนชมตลาดจะทำให้เกิดความคึกคักสนุกสนานขึ้นได้ง่ายผู้คนมักจะเอื้อประโยชน์ให้จากความสนิทสนมหนึ่งขณะที่พระนาคเกลี้ยวจะทำให้เกิดความร่มเย็นสบายใจเกิดความปองดองจากความสบายใจและความปลอดภัยโดยรอบเหมือนอยู่ใต้ต้นไม้ที่ร่มรื่นผู้คนจะเข้าช่วยเราเพราะรับรู้ได้ถึงความสงบสุขและเป็นคนร่มเย็นน่าเข้าหาของเราหนึ่งด้านความรู้สึกภายในพระขุนแผนชมตลาดจะช่วยให้เกิดความคึกคักกระฉับกระเฉงและไม่ใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนื่องจากยังมีเรื่องที่สนุกสนานรออยู่อีกมากเหมือนวัยรุ่นที่สนุกกับชีวิตโดยยังไม่ทันจะกังวลกับอะไรในวันข้างหน้า หนึ่งในขณะที่พระนาคเกี่ยวจะทำให้เกิดความสุขุมในใจบ่อยครั้งหากมีเรื่องมากระทบ ก็จะไม่ติดใจอะไรมากเหมือนผู้ใหญ่ที่ผ่านโลกมามากแล้วไม่ได้ทอดอะไรกับชีวิตเสมือนว่าชีวิตนี้มีสิ่งต่างๆเพียบพร้อมแล้วจึงไม่มีอะไรให้กังวล หนึ่งด้านเพศตรงข้ามพระขุนแผนชมตลาดจะช่วยให้ผู้แขวนมีความสนุกสนานคึกขนองกล้าพูดกล้าคุยหรือเป็นจุดสนใจของกลุ่มคนจนท้ายที่สุดอาจมีเนื้อคู่ หนึ่งในขณะที่พระนาคเกลียวจะทำไม่สนใจว่าผลสุดท้ายจะออกมาอย่างไรแต่ทำให้ผู้คนที่เข้ามาพบพูดคุยเกิดความสบายใจจึงกลายเป็นคนที่โดดเด่นแบบเงียบๆในฝูงชนสามารถมีคนรักได้แต่ถึงไม่ได้มีก็ไม่เดือดร้อนอะไร หนึ่งด้านการใช้จ่ายพระขุนแผนชมตลาดจะทำให้เราสนุกใจกับการเข้าสังคมและมักไม่เสียดายเงินที่ใช้เป็นต้นทุนสังคมเหล่านั้นถ้าไม่ขยันหาเงินเพิ่มคงยากที่จะร่ำรวย หนึ่งในขณะที่พระนาคเกี่ยวจะทำให้เกิดความรู้สึกพอเพียงของชีวิตไม่เข้าสังคมก็ไม่เดือดร้อนอะไรใช้เท่าที่จำเป็นอาจทำให้มีความยั้งคิดในการใช้เงินมากขึ้น หนึ่งด้านการภาวนาพัฒนาจิตใจได้ทั้งสององค์แต่หากเป็นพระนาคเกี่ยวจะน้อมใจให้มันฝึกจิตบ่อยกว่าพัฒนาทางการเรียนคาถาอาจไวกว่าเนื่องจากพระขุนแผนชมตลาดถ้าใช้ขึ้นมากๆอาจเพลิดเพลินไปกับโรคภายนอก หนึ่งทั้งสององค์ต่างมีเทวดาคุ้มครองสามารถอาราธนาได้เหมือนกันควรทำความดีและเรียกท่านอนุโมทนาบ่อยๆ หนึ่งเนื่องจากเป็นพระที่เทวดารักษาจึงควรรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดไม่เช่นนั้นเทวดาจะไม่เต็มใจที่จะช่วยเหลือ เนื่องจากคนไม่รักษาศีลมีกลิ่นเหม็นคลุ้งสำหรับเทวดาอาจแขวนพระใช้ไม่ขึ้น ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ